ส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 27 สิงหาคมนะคะ 2557 สำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้คิดว่าน่าจะได้sentiment ในเชิงบวกจากภายนอกนะคะ ถ้าดูจากปัจจัยแวดล้อมถือว่าข้างนอกค่อนข้างที่จะ มีภาพของความ bullish ในภูมิภาคนะคะ เช้านี้สืบเนื่องมาจากการดีดตัวของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้นะคะ ดัชนี S&P 500 ปรับขึ้นสู่ระดับจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ ปิดเหนือระดับ 2,000 จุดได้สำเร็จเป็นครั้งแรกนะคะ ตัวแรงหนุนเนี่ยน่าจะมาจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีกว่าคาดนะคะ ทั้งในส่วนของความเชื่อมั่นผู้บริโภค แล้วก็ยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนทำให้ความเชื่อมั่นต่อเรื่องของภาพการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมีมากขึ้นนะคะ ประกอบกับในส่วนของ geopolitics เองเนี่ยก็มีส่วน เรื่องของความผ่อนคลายลงมากขึ้นในภาพ การเจรจาระหว่างยูเครนรัสเซีย หรือว่าแม้แต่การเจรจาหยุดยิงของกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นภาพที่ดูความตึงเครียดในช่วงก่อนหน้านี้ดูผ่อนคลายลง ก็เป็นปัจจัยในเชิงบวกจากปัจจัยภายนอกเป็นหลักนะคะ ส่วนปัจจัยภายในเนี่ยที่ดู เป็นความคาดหวังในเชิงบวก ก็จะมีเรื่องของงาน Thailand Focus ในที่เริ่มต้นในวันนี้นะคะ ก็การ ให้ข้อมูลกับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยดูว่าจะสามารถดึง fund flow กลับเข้ามาได้มีภาพที่ชัดเจนมากขึ้นหรือไม่นะคะ หลังจากที่ตลอดช่วงที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้เนี่ยก็ยังไม่พบสัญญาณการกลับเข้ามาซื้ออย่างจริงจังของนักลงทุนต่างชาติ หรือแม้แต่นักลงทุนในแต่ละประเภทนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะของการ net buy net sell ในขนาดที่ค่อนข้างที่จะเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะน้อยลงทุกวันด้วย เพราะฉะนั้นก็ เหมือนจะอยู่ในลักษณะของการเวียนกลุ่มเข้ามาเก็งกำไรในระยะสั้นๆ มากกว่าที่จะเห็น flow ไหลเข้ามาอย่างจริงจัง อย่างที่มีความเชื่อมั่นท่วมท้นมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ มองว่าคงต้องจับตาดูผลสำเร็จของงาน Thailand Focus ในช่วงนี้ด้วยนะคะ ในช่วง 2-3 วันข้างหน้านี้นะคะ ในแง่ของ ตัวตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ยังคงเป็นภาพเดิมนะคะ ในส่วนของการที่ขยับตัวในเชิงบวกขึ้นมาค่อนข้างยาวนานทำให้ยังอยู่ในเขต overbought อยู่นะคะ ในเชิงของ valuation ที่เทรดขึ้นมาในระดับ PE ที่ค่อนข้างสูงนะคะ อย่างที่ พูดให้ฟังกันอยู่ทุกวันนะคะ ในแง่ของเทคนิคเองเนี่ยมีสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นบนเครื่องมือทางด้านเทคนิคในระยะสั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังคงสนับสนุนว่าอาจจะเห็นการขายทำกำไรออกมาในระหว่างทางได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ประกอบกับในช่วงนี้หลังจากที่ได้ตัวนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยความคาดหวังต่อไปก็คือในเรื่องของครม.แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือตัว action plan ที่จะออกมาในแง่ของมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือแม้แต่ ในส่วนของโครงการลงทุนขนาดใหญ่ที่จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ว่าในระยะสั้นช่วงนี้เนี่ยก็จะเริ่มมี movement ในเรื่องของการปฏิรูป ทางด้านพลังงานหรือว่ามาตรการทางด้านภาษีต่างๆนะคะคงต้องจับตาดูมีปัจจัยในเชิงทั้งในบวกแล้วก็เป็นบวกแล้วก็เป็นลบนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องคอยจับตาดูความคืบหน้าโดยเฉพาะยิ่งประเด็นสำคัญเรื่องของการปฏิรูปพลังงานนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของการรับฟังความคิดเห็นจากหลายฝ่ายอยู่นะคะจนกว่าจะเห็นข้อสรุปเนี่ยก็น่าจะยังคงเป็น overhang ในกลุ่มพลังงานต่อไปนะคะในส่วนของ มาตรการภาษีต่างๆเนี่ยก็คงมีการพิจารณาในการปรับโครงสร้างกันขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอดูความคืบหน้าแต่ตรงนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะลุ้นในทางเชิงบวกนะคะอย่างน้อยข่าวคราวที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะยังคงมีเป้าประสงค์ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะอย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะที่เริ่มมีข่าวเรื่องของการปรับตัวลดหย่อนภาษีนะคะเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวนะคะ กรอบวันนี้เนี่ยเราถึงแม้ว่าจะมองปัจจัยอยู่ในเชิงบวกก็ตามนะคะแต่ว่า ตัวกรอบเนี่ยเรายังคงมองว่าไม่ได้ไปไกลมากนักนะคะก็อาจจะยังคงเน้นในเรื่องของการทยอยขายบางส่วนในแนวต้านที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็ มองตอนนี้เทรดบน PE ที่ระดับ2บวก2จาก deviation เกินขึ้นไปนิดหน่อยนะคะถ้าขึ้นไปที่บวก3เนี่ยตัวดัชนีหุ้นไทยในเชิงเปรียบเทียบจะอยู่ที่ประมาณ 1,585 ถึง 1,590 จุดมองว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าขายมากขึ้นที่บวก3 standard deviation นะคะเพราะฉะนั้นก็เน้นเรื่องของการทยอยขายในช่วงดีดตัวนะคะวันนี้กรอบคงไปไม่ถึงขนาดนั้นนะคะก็มองกรอบแคบที่ 1550 ถึง 1570 นะคะตัวหุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance นะคะมีแล้ว2ตัวคือ EMC กับ Takumi นะคะ ส่วนตัวที่มีโอกาสติดเนี่ยมีค่อนข้างมากทีเดียวนะคะเป็นการสะท้อนภาพเรื่องของการเก็งกำไรของตลาดค่อนข้างเยอะนะคะในหุ้นขนาดกลางแล้วก็เล็กนะคะอย่างเช่น ที่มีโอกาสติด cash balance เนี่ยมี UV นะคะVNG นะคะ NMG SST นะคะ Ever นะคะ ACD นะคะ WAT นะคะ Genco AUCT แล้วก็ Dimet นะคะ สำหรับหุ้นในพอร์ตระยะสั้นเนี่ยเมื่อวาน Take Profit ตัว GFPT ออกไปนะคะก็ทำกำไร 5.52% นะคะที่ 17.20 บาทนะคะ วันนี้ปรับตัว KCE เข้ามาแทนนะคะเราทำกำไร 41.50 บาทตัวนี้คือมองในเชิง quant ด้วยนะคะเป็นหุ้นที่ มี ROE ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ Price to book เนี่ยค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับตลาดนะคะถ้าประกอบกับแนวโน้มผลประกอบการแล้วถือว่าราคาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอ่อนตัวลงไปมากระดับหนึ่งแล้วนะคะแนวโน้มในครึ่งปีหลังเนี่ยถือว่าน่าจะยังคงดีต่อเนื่องจากการเป็นฤดูขายนะคะก็มองเอาลุคค่อนข้างดีนะคะก็แนะนำเข้ามาเก็งกำไรแทนนะคะส่วนตัวอื่นถือรอทำกำไรต่อนะคะ SC Asset D-Land แล้วก็ตัว TTA นะคะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เมื่อวานมี Take Profit ออกไปตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวเซเป้นะคะ ส่วนตัวอื่นถือต่อนะคะแล้วก็ขอเพิ่ม 2 ตัววันนี้ ตัวแรกก็เป็นตัว KCE ในทำนองเดียวกันกับหน้าแรกที่กล่าวไปนะคะ ให้เข้าซื้อที่ 38.75 บาทนะคะ รอทำกำไร 40.50 บาท ตัดขาดทุน 37.25 บาทนะคะ ตัว SF นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราขอแนะนำเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของตัวกำไรไตรมาสที่ 2 นะคะ เติบโต 25% year on year 21% Q on Q นะคะ มองว่าธุรกิจได้ผ่านจุดที่ต่ำที่สุดไปแล้วนะคะ สถานการณ์ทางด้านการเมืองก็เริ่มคลี่คลายนะคะ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคมีมากขึ้นนะคะ แนวโน้มครึ่งปีหลังของธุรกิจจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ให้เข้าซื้อที่ 6.80 บาทนะคะ รอทำกำไรที่ 7.20 บาท ตัดขาดทุนที่ 6.50 บาทนะคะในกลุ่มหุ้น SBL นะคะ ก็ยังคงสถานะไว้ทั้ง 2 ตัวนะคะสำหรับตัว Short Sell ตัวPDG นะคะ แล้วก็ Pair Trade ในคู่ Advanced DTAC นะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ